ยืนเข้าแถว
อันนี้ของลิง
เหมื
ของตั๊กน่าจะเป็นอันนี้ป่ะ
อนเรามาลงทาน
อันนี้ของตั๊ก
มา
ของตั๊กของ
หนูไม่ได้อยู่ใกล้ๆพี่นะจ๊ะ
อันนี้กรอบอันนี้กรอบของหนูค่อนข้างกรอบ
เอา ขอบ คุณแม่สูงมากๆนะคะขอให้แม่เจริญเจริญนะจ๊ะขอให้แม่รวยเป็นร้อยล้านพันล้านเลยนะจ๊ะจะได้มีเงินไปช่วยน้องหมา
กินหมา จ้า
อ่ะท้าถึงตาเธอแล้ว
เดี๋ยวของ
ขอบคุณ ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณท่านมากมากขอบคุณขอบคุณขอบคุณท่านมากมากขอบคุณขอบคุณ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยว พอแล้วจ้า
ท้าเธอร้องเพลงอะไรอะจ๊ะ
ขอบคุณท่านมากมากขอบคุณที่กรุณาแถมแถม
เอ๊ะใช่หรือเปล่าวะน่ะ ตั๊กอันนี้ของหนูอันนี้นี่
เอ้า
มั่วแล้วค่ะตอนนี้แม่ค้ากำลังมั่วนะคะทุกคนต้องดูดีๆ
ของหนูต้องกรอบนะเจ๊
อันนี้กรอบ
นะ
เออของหนูกรอบ
สำหรับใครที่จะมาเอาปลาเน่าๆนี่ต้องอย่ามาแย่งชิงนะคะเขาบอก
อันนี้ของเจ๊ตัวใหญ่
ใช่ตัวใหญ่แล้วก็
ตัวใหญ่มันจะตุหน่อย
แล้วมี
Sunaree คะทาบอกว่าทาจะวิ่งแบบตู
ใช่ค่ะอันนี้ค่ะมาดูว่ามันเหมาะสมกับหน้าตาดิฉันไหมปลาล้าเนี่ยปลาล้า
ค่ะ
ปลาเค็มล้า
เหนื่อย มันล้า
ไม่ใช่
อ๋อ
คนละล้าจ้ะของเขาแปะนี่ไงเขาแปะอะไรวะสกอตเท้ป
อ๋อ อ๋อ โอ ยขนาดกลัวกลิ่นออกให้เนี่ย ขอบคุณนะคะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
อันนี้ของลิงของลิง
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยดูดิ
หอมไหมหอมไหม
ว้าว
อ๋ออันนี้ของเจ๊
ไหนดมดูสิพี่ทางดมดู
กลิ่นมะนาวหอมชื่นใจ
หอมมากเลยนะลูก ข้าวสวยนะ
เป็นไงมันหอมข้าวคั่ว
กลิ่นมะนาวหอมชื่นใจ
อันนั้นของลิงนี่ของอั้นลูก
ค่ะ
ของลิงของอั้น
กินเลยได้ปะ
อันนี้ของพี่เอ
กินได้ไหมคะ ได้เลยค่ะ ได้ไม่ได้
เอ๊ะ
เดี๋ยวค่ะ
จะกินไหมเนี่ยปลาเค็มล้าเรามาเอา
เออ
โหเสียงมันทะลุ
เออ
อันนี้มาก
เฮ้ย เฮ้ยมันไม่ไหวแล้วทำไงดี
ของเอ
เอาทนไม่ไหวทุกคน
ให้ก๊อฟอันนึงนะ ของเอเป็น3กล่องของพี่เอ
เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้แล้วล่ะ ไม่ได้แล้ว
แล้วของตัวเล็กอ่ะ
เฮ้ยไม่ไหวแล้ว
ตั๊กอันนี้ให้ตัวเล็ก
ใครอ่ะอ๋อไอ้หนูโอ้
ตัวเล็กไอ้หนู
ไอ้หนูมึงนี่อันสูงได้เลยเว้ย
โอเค
เฮ้ยอร่อยมาก
แม่ไม่หรอกค่ะ
จริงอ่ะเจ๊ตุนิดนึงไหม
ถูกไหมล่ะ
ถูกน้อยไปหน่อย
โอ้โหต้องหนูนี่เหรอ
โอ้โห มากกว่านี้ก็เน่าแล้วเจ๊เอาหนอนมาเดี๋ยวจะจัดให้จะทำได้นะหนูบอกก่อน
เนี่ยกินไป
โอเค
อ๋อไม่เป็นไร
กินไปเอื้อเลยเนี่ย
เอากลิ่นผสมผสานของเราก็ได้
อันนี้ของแอ
มันต้องถูกเองแหละ
น
ไม่สิเถอะ
ค่ะแม่ขอบคุณ
อ๋อไม่ใช่
แอ
ค่
คนละปลา
น
ะ
อร่อยค่ะขอบคุณนะคะขอให้น้องเจริญเจริญ
เดี๋ยวของเดี๋ยวจะให้ไปให้น้องแฟง
ขายดีๆนะนี่สั่งไว้กี่พันโลล่ะ
หอมมาเจ๊หอม
เราสั่งยังไงเนี่ย
ใน Shopee
Shopee ช้อปปิ้งช้อปปิ้ง
เดี๋ยวนั่นของใครของเอ
ของพี่เออันนี้ค่ะ
ของพี่ลิง
ครับ
ของพี่ลิงของอั้น
ของพี่อัน
ข้าวหมดเลย
ค่ะ
ของหนูได้ยังลูก
ได้แล้วค่ะแม่
เอาของหนูนะ
ข้าวร้อนๆ
เดี๋ยวนั่นนะเจ๊ถ้าคุยแล้ว
โอเคอันนี้เดี๋ยว
เฮ้ย
จะของแม่บ้านกับของ
เอาแบบว่า
เองนี่เดี๋ยวเอาไว้ก่อนโอเคลูก
ได้ค่ะแม่โอเคค่
ที่เรา แบบว่าเราเป็นแบ
เรียบร้อย
ะ
บ
แม่
ขอบคุณค่ะแม่
เอาแบบพ่อค้า
ยั่วหน่อย
มาจ้า
อืม
เรื่อง แข่งเรือแข่งพายแข่งกันได้นะแข่งบุญวาสนามันแข่งกันไม่ได้นะตั๊กเนาะ
เรื่องลาภปากนี่มันต้องแล้วแต่เลยอะว่าคุณทำบุญได้ขนาดไหนอะ
อืม
ถูกไหมจ๊ะพิธา
ถูก
ยกไว้เนี่ย
ดิฉันก็เลยขอมาเป็นศิลปินรับเชิญเพื่อจะมารับเชิญทานปลาร้าปลาอะไรวะปลาเค็มล้า
เสียใจด้วยนะอ้วนเอ้ยไหนนี่ลอง
มาค่ะ
เจ๊